สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ วันนี้ก็นะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เป็นข้าว 5 เดือนนะครับ ที่ว่า ทนแล้งนะครับ เป็นพันธุ์ GC100 นะครับ ก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า สรุปนะครับผลผลิต นะครับของข้าว รุ่นทรหด พอสมควรนะครับว่า เขาจะเป็น ยังไงนะครับ จะได้ผลผลิต มากแค่ไหนนะครับ ก็ ให้ผมโดยประมาณนี่ก็50ถังนี่ผมว่าเก่งแล้วนะรุ่นนี้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปก็ไร่ละนะครับ ประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ25กิโลนะครับ หรือ ครึ่งกระสอบนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียเนาะกับ15 3ตัวนะครับ กับ15 3ตัว ครับตอนนี้ก็ เพิ่ง เกี่ยวไปได้ร้อยแรกนะครับ เกี่ยวไปได้100แล้วนะ เดี๋ยวผม นะครับจะอัปเดต นะครับให้ชมนะครับ อันนี้ก็มองนะครับภาพรวมนะครับ มอง ลักษณะรวงไปก่อนนะครับ เหลืองดีครับวันนี้ นี่ครับไม่มีเม็ดเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีนะครับ ตอนเก็บเกี่ยวว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมครับ นะครับ ก็นะครับ พอรุ่นนี้เนาะเรา หวังอะไรไม่ได้นะครับ เพราะ ต้นนะครับ เราไม่ค่อยได้หญ้ามันเยอะนะครับ แต่ ที่ผมอยากให้เกษตรกรนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมก็ตรงที่ว่านะครับ รวงเขานะครับสำหรับ ส่วนมากข้าวเนี่ย ถ้ามันเจอแล้งนะครับ เขาก็จะชอบลีบเนาะหรือว่าอายุมันเกินนะครับ แต่สำหรับสายพันธุ์นี้นะ ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าเขาจะเต่งนะครับ ดูความโค้งของรวงครับ เขาจะเต่งยันโคนเลยนะครับ แม้แบบว่า ต้นเขาจะบางนะครับ แต่ก็คือทุก เมล็ดนะครับที่เขาออกมาเขาได้เก็บเกี่ยวหมดนะครับ ตรงนี้ก็ต้องแต่ถ้าใครอยากได้ผลผลิตดีๆ สายพันธุ์นี้เขาจะไม่ค่อยแตกกอนะครับเขาจะแตกกอไม่ค่อยใหญ่ เราก็อาจจะ หว่านหนาๆหน่อยนะครับ หว่านให้ได้ต้นที่หนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ บำรุงนะครับให้ถึงปุ๋ยถึงยาหน่อยนะครับ ก็ไร่ละตันไม่ไปไหนนะครับ มีแต่กว่านะถ้าเราทำได้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยว นะครับให้ดูนะครับ ต้นมันบางนะครับ มันไม่ค่อยได้ต้นนะครับ แต่รวง ค่อนข้างที่จะใสครับรวง เราพอจะลุ้นได้นะครับ เพราะมันจะมีบางช่วงเนาะที่ว่า มันจะหนานะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับรวงจะค่อนข้างหนา มันก็จะไปชดเชยตรงที่บางๆนะครับ ก็ เฉลี่ยดูนะครับ มันก็พอไหวอยู่นะครับ ครับ จุดนี้ก็ เดินมาถึงบริเวณหัวนาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมทั่วๆเนาะแล้วก็ผมถ่ายอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมจะให้ดูรอบๆนะครับ ดูลักษณะรวงนะครับ ว่าเขา ลักษณะเขารวงใสแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเขาเต่งยันโคนเลยนะครับ เนี่ยเราได้ทั้งรวงเลยนะ ผมแนะนำเลยนะครับ พันธุ์นี้ให้ได้ต้นอย่างเดียวครับ ให้ได้ต้นอย่างเดียวหรือว่าถ้าใครอยากจะได้ กว่าไร่กว่านาก็ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ว่า อายุเก็บเกี่ยวเนี่ย90 วันขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครเอาเหลืองๆก็ประมาณ100 วันนะครับ ก็คือเท่ากับพวกข้าวจัสมินทั่วไปนะครับ เราก็ทันบำรุงเราใส่สูตรจัสมินได้เลยนะครับ เป็นข้าวที่ชอบงามนะ พันธุ์GC100 นะครับ เป็นข้าว ที่ชอบความงามชอบยูเรียนะครับ ทนต่อเชื้อรานะครับ อันนี้คือ ผม พ่นแต่พวกยาเส้งนะครับ ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงในรุ่นนี้นะครับเพราะมันเป็นฤดูฝนเนาะมันไม่มีแมลงนะครับ ยาเชื้อราก็ ไม่ได้ใส่เลยนะครับ นี่เขาก็ ล้วงเขาก็ใสอย่างที่เห็นนะครับ ไม่เป็นเชื้อราเลยนะครับ นี่ครับ เป็นข้าวที่ทนพอสมควรนะครับ ถ้าเราไปหาซื้อนะครับ เป็นยี่ห้อไก่ทองคำนะครับ100นะครับ ตอนนี้ไก่ทองคำเขาก็ผลิตอยู่3เบอร์เนาะมี189นะครับ แล้วก็80นะครับ ก็ นี่ครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่านาแปลงนี้นะครับ มันเป็นอย่างไรนะ ตอนที่ผมทำใหม่ๆนะครับ ที่ว่ามันกระทบแล้งนะครับ ก็คือ เราเดินอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นหญ้าเลยนะครับพอดีพ่อกับแม่เขาจะหลบนะครับ ก็คือไถทิ้ง ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เอาเครื่องตัดหญ้ามาลองตัดดูนะครับ ตัดบริเวณ ต้นหญ้าออกนะครับ แล้วสรุปแล้ว มันมีข้าวนะครับ ที่ว่าไม่ได้รับแสงแดดเนาะ อยู่ข้างล่างโคนต้นหญ้าแต่มันไม่โตนะครับ เพราะมันไม่ได้รับแสงแล้วก็ไม่ได้รับน้ำนะครับ พอ นะครับ พอผมตัดหญ้าออกนะครับ แล้วข้าวเขาแตกใบนะครับ แค่คืนเดียวนะ เขาแตกยาวเป็นคืบเลยนะ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เอารถนะครับรถตัดหญ้า ใช่รถตัดหญ้านะครับ เป็นล้อตะขาบเนาะที่ว่าเขามีใบมีดข้างหน้านะครับ เอารับจ้างนะครับ อยู่ไร่ละ120 บาทนะครับ ผมก็ลองเสี่ยงดูนะครับ10 ไร่นี่ก็หมดไป1,200ก็ตัดทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับพอตัดเสร็จก็ เอาน้ำเข้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับบำรุง ช่วงนั้นฝนตกพอดีนะครับ มีน้ำให้สูบนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ชมนะเดี๋ยวให้ชมรวงเป็นระยะระยะนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ เป็นคลิปที่ว่าผม ถ่ายให้รับชมตั้งแต่ต้นเลยนะครับถ้าใคร ติดตามมาตลอดนะครับถ้าใครสงสัยอะไรนะผมไม่มีกั๊กนะครับถ้าใครติดตามช่องผมอยู่นะ ก็คือ มีความรู้เท่าไหร่นะครับ ก็จะถ่ายทอดออกมานะครับ แต่ผมก็ยังศึกษาอยู่นะครับศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับสายพันธุ์อื่นๆนะครับเพราะข้าวแต่ละสายพันธุ์มัน มีวิธีการทำนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะอายุเก็บเกี่ยวมันต่างกันนะครับ และแต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยนะเราก็ต้อง ศึกษาให้ดีนะครับเราจะมาใช้สูตรเดิมๆ มันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับเราต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวผม ให้ชมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว จะสรุปในตอนท้ายนะครับว่าเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ จะได้สักเท่าไหร่นะครับ ชุดนี้ก็วันนี้ก็เก็บเกี่ยวอยู่18ไร่นะครับ โอเค ครับตอนนี้ก็เดินมาอยู่นะครับอีกมุมนึงนะ คลิปล่าสุดนี่ก็อยู่ตรงบริเวณหัวนานะครับอันนี้ก็มาอยู่แถบทาง ขวามือนะครับ จะให้ชมกันนะครับ ชมรวงไปรอบๆนานะครับจะให้ชมนะครับไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่งนะ ผมจะให้ชมไปทั่วๆนะครับ นี่จะให้ดูให้แบบละเอียดนะครับทุกรวงนะ นี่ครับตรงนี้อาจจะติดเขียวหน่อยเนาะ นะครับเพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับมันอาจจะติดร่มไม้นะครับ นี่ครับ มันก็จะยุ่น ใบมีดหนึ่งนะครับที่รถเกี่ยวไว้นะครับ ซึ่งข้าวมันค่อนข้างเขียวนะครับให้ชมนะครับ ความใสของเมล็ดนะสายพันธุ์นี้นะครับ ทนแล้งนะครับเรื่องถ้าใครทำเก็บเกี่ยวช่วงเดือนเมษายนนะครับผมแนะนำเลย นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างชอบอากาศร้อนนะครับ โอเค นี่ครับรถเกี่ยวก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ ครับเดี๋ยวจะพอดีรถเกี่ยวผ่ากลางแล้วเดี๋ยวผมจะพาชม นะครับ ข้าวนะครับบริเวณ ตรงกลางเลยกลางแปลงเลยแล้วกันนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้เจอ นะครับคนขับรถเกี่ยวเขาบอกว่าดอกเส้งเยอะมากเลยนะครับนะครับที่ว่าต้นเส้งนะครับ น่าจะโดนตัดราคาพอสมควรนะครับนี่ครับลักษณะ ต้นเส้งนะครับนี่ นะครับดอกมันนะครับ บริเวณกลางแปลงนะครับว่ามัน โอเคแค่ไหนนะครับ โอเคครับรวงก็ยังใสนะครับเสมอกันอยู่นะ นี่ครับ เกี่ยวก็รถเกี่ยวสองคันนะครับ มาเสริมอีกคันหนึ่ง
ตอนนี้ก็นะครับ ผมมานะครับ สรุปนะครับ ที่เก็บเกี่ยวไปนะครับ ก็ได้ไปนะครับ 9 นะครับ 9 เกวียน 36 ถังนะครับ ก็ได้ราคา 9,800 นะครับ ตรงนี้ได้ราคา 9,800 นะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณ ก็เฉลี่ยแล้วได้ไร่ละ 50 ถังนะครับ สำหรับข้าวรุ่นโดนแล้งนะครับ วันที่เก็บเกี่ยวก็เป็นวันที่ 24 ตุลานะครับ ก็นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ผมก็เหลืออีกอยู่ 6 ไร่นะครับ ก็ 6 ไร่ที่ว่าตัดตอสั้นไว้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปขายเนาะ ก็จะเก็บไว้ให้ไก่นะครับ พอดีที่บ้านเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ แล้วก็กระต่าย รวมถึงแกะด้วยนะครับ แพะด้วยนะครับ ก็ว่าจะเก็บไว้นะครับ เป็นอาหารเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีบรรยากาศตอนเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็สวัสดีครับ